ปลาสายตัวครับปลาสายตัว สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมบอกแล้วปลาสวยตัวเนี้ย
หอยลอง
ตกปลาดูดิ ตกปลาดู
โทษครับพี่โทษครับ
ไว้ปลามันขึ้นตรงไหนตัวใหญ่ตัวเล็กซักแม่งแต่ตีเบ็ดไม่ดูปลา แหมคุยนะ ตกแม่งชั่วโมงกว่าไม่ดูปลาไซส์
ปลาสวยปลาสวย
โอ้ย
ขอจับน้ำหนักกัน โอ้โหตัวนี้เบากว่าตัวนั้นเยอะ
ไซส์อะไร
เติม
306
เติมใช้เอกเลยล่ะแข่งใช้เอกเลย
เดี๋ยวดูไม้แรกเดี๋ยวดูจับ เอาไง อ้าว ไปช่างนะเดี๋ยวจะถ่าย เดี๋ยวให้น้องถ่ายตามไป เอาอะไรครับเอาอะไรครับ
เอาผ้า
ผ้าครับโอเคครับผ้าครับ
หน่อย ใช่พี่ต้องเติม
รอลุ้นนะครับ ดูครับ นี่ครับ เป็นตะกั่วนะครับ เป็นตะกั่วลีดสั้นแล้วตอนนี้เปลี่ยนเทคนิคครับ
พี่ลงอะไรอยู่ครับยูทูบ
โอโจโอโจตกปลามีอะไรบ้าง
ปลาทุกวันเนี่ยมันปลามันเยอะบ่อแต่ละบ่อใช้สมองอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องขยันด้วย
ต้องขยันด้วยเนาะ
แล้วก็ต้องใช้สมองที่สำคัญต้องใช้สมอง เดี๋ยวมา
นี่ดูเตี่ยว
สำรองครับ
อันนี้สำรองไว้
แต่ส่วนมากก็ใช้แบบนี้ครับ
อันนี้คืออะไรขนมปังแพ้เผือก
แพเผือก
ฟาร์มเฮาส์เนาะ
ครับผม
ครับเรามาดูเทคนิคการเกี่ยวเหยื่อของน้าปัด
สำคัญที่สุดก็ นักกีฬาทุกคนก็ต้องเข้าใจอยู่แล้วก็คือ ปลามันกินที่ถูกเกี่ยวงั้น ต้องเกี่ยวดีๆต้องเกี่ยวให้สวย
แล้วทำไมต้องเอาเตี่ยวใหญ่
ใหญ่ก็ได้เล็กก็ได้แต่ปลาแบบนี้มันไม่ได้ระแวง
ปลาไม่ได้ระแวงนะ อ๋อ
อะไรถ้าเข้ามาก็กินเลย
ผมนึกว่าเตี่ยวใหญ่ปลาใหญ่ ดูการปั้นครับชั้นในแน่นๆครับ อันนี้โอ้ยมือใหญ่ชิบหายเลยว่ะ
แค่นี้เอง
ไม้มือหรือไม้พายไม่รู้
นะบีบแค่2 นิ้วนี้
ดูมือผมกับมือน้าเขาดิ พ่อกับลูก นะครับดูการปั้นครับ
เนี่ยฮะปั้นอย่างเงี้ยครับ
นี่เทคนิคการปั้นนี่สำคัญใช่ไหมนะ
สำคัญมากที่สุดเลยครับ
มือสวายนี่คือเทคนิคการปั้นนี่สำคัญ
เหยื่ออะไรก็ได้ถ้าปั้นเป็นก็มันก็เป็นได้หมดเลยทำได้หมดเลย
ปั้น2 ชั้น 3 ชั้นนะครับนี่คือเทคนิคนะปัด
นะครับแล้วก็ประคองแล้วก็คลึงให้มันสวยแค่นั้นแหละ
สายต้องตึงใช่ไหมนะ
ตึงครับเนี่ยตึงนะสายตึงเป๊ะเลย
นี่ครับ
ข้างล่าง
เพราะอะไรสายต้องตึงมันจะกิ้งปั้นได้
กิ้งแล้วก็มันจะตรงหมดเลยฮะ ทั้ง
มันจะได้ center มันว่างั้น
ใช่ถูกต้องครับ
ตีจะไม่แตกต้อง
Bring you up. Yeah, come on.
ครับน้องทีม
ระฆังใหญ่
ระฆังใหญ่ชิปมัจจุราชนี่ครับเทคนิคการหลบปลาเล็กครับน้องเขาก็จะเป็นตะกั่วชิงสั้นเนาะ ครับก็จะใส่ชิปปั้นเหยื่อหนักใช่ไหม
ปั้นซ้อนเตี่ยวครับ
เอาปั้นซ่อนเตี่ยวครับเทคนิคน้องเขาจะปั้นซ่อนเตี่ยวนะครับ นี่ดูน้องอะไรนะ
มดครับ
น้องมดนะครับนี่ซ่อนเตี่ยวอยู่ข้างในแล้วก็รวย ขนมปังแล้วก็ปั้นทับ อุปกรณ์ใช่ไหม
ครับผม
หลบปลาเล็ก
ใช่แล้ว
น้องช็อปหัวหญ้านะครับ ก็จะเป็นตะกั่วชิงสั้นละ ปลาเล็กเยอะนะช็อปนะ
เยอะมาก
เดี๋ยวดูนะครับน้องช็อปนะครับเทคนิคน้องช็อปทีมหัวหญ้าปั้นเหยื่อหลบปลาเล็ก ปลาเล็กเยอะนะวันเนี้ย แพ้เผือก เกี่ยว2 ที บีบตูดไหม บีบ นะครับ ชั้นในก็จะปั้นแน่นสายตึงสายนี้จะตึงนะครับ เพื่อให้เป็น center มันจะไม่เบี้ยวเนาะช็อปเนาะ พูดหน่อยดิมีอะไรจะพูดไหม
ไม่มีครับ ปั้นให้ดู
ปั้นให้ดูครับ ช็อปน้องช็อปอ่างทองนะครับกิ่งสวยเลยปล่อยเตียวไปเลย แล้วเหยื่อนี้ต้องใส่อะไรบ้างไหมครับ
มีนิดหน่อยใส่ตัวสีเขียว
แอบถามสูตรสีเขียวนี่คืออะไร
แพ้เขียวแพ้เขียว
อ๋อ
สัน
ไอ้ที่เขียวๆนี่แพรนะครับเหยื่อน้องก็ไม่มีอะไรนะครับก็แค่นี้ สวัสดีครับโกเล็กโอ้มาจากเชียงใหม่เลยเนาะไอ้
โอ้โหปลาหาง่ายแต่แม่งหาใส่ยากมากเลย
ปลามันตัวน้อยไอ้
เล็กล้วน ไม่มีปลานิลเบอร์เลย
เบอร์เบอร์
ไม่มี
เบอร์เบอร์เบอร์
เบอร์ไม่มี
เบอร์เบอร์เบอร์ไม่มีนะครับ
ไม่มีนะครับมีแต่ ปลาอะไรนะเขาเรียกปลาซิวควายอ่ะ
ปลาซิวควายนะครับ
ครับ
บ่อสวายไอ้ <laughs> สวัสดีครับ
เย็นๆคงเจอเบอร์นะ
ไอ้จำรัด
สวัสดีครับผม
เป็นไดพ่องครับวันนี้
โอ้เหนื่อย
เหนื่ ต้องขยันหน่อยเนอะวันนี้ไอเนอร์ ครับ <laughs> ทีมงานมาจากเชียงใหม่ครับมาไกลโกเล้งนะครับโกเล้ง ขอดูอุปกรณ์หน่อยครับ
อ๋อใช้ตะกั่วครับ
โกใช้อะไร กำเหนือว่า
จืน
ฮะ
จืน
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 จืนคืออันนี้นะครับจืน
จืนบะเพือง
จืนแบบเฟือง ตัวเบ็ดใหญ่หน่อย และอันนี้ตก อันนี้อะไรเนี่ย
นี้
อันนี้ทุ่นไอเชียน
สปิว ทุ่นกาไก่
ทุ่นกาไก่อะ
สปิว
สปิวตกสปิวลายลึกเท่าไหร่
หนึ่งเจี้ยนกัน
ลายลึก3 เมตร
หนึ่งเจี้ยนกัน
แปลเป็นไทย
หนึ่งเจี้ยนกัน
หนึ่งเชี่ยงคันก็คือประมาณ3 เมตรเนาะ
หนึ่งคันเบ็ด
หนึ่งคันเบ็ด นี่อันนี้ภาษาเหนือนะครับภาษาเหนือวรรณคำ เฮ้ นี่อุปกรณ์นะจำหลัดมีเทคนิค ยังไงบ้าง
ตะกั่วครึ่งโล
ตะกั่วใหญ่อย่างเดียว
ตะกั่วใหญ่อย่างเดียวลงไวอย่างเดียวนะครับ สายเหนือครับสายเหนือ
ฮอตบอลมหาเทพครับ
อ๋อไอฮอตเนาะบอมหาเทพเชียงใหม่เนาะ
หลบปลาเล็ก
นี่คือชุดสปิวครับ
โอ้โหเล็กจัดมาก
อันนี้ระดับผอ.มาบอกเลยนะ
ตัวเบ็ดนะครับ
เดี๋ยวหาที่เงียบๆตก
ลายลึก3 เมตรบ่อลึกก็ประมาณ3 เมตรหาหน้าดินก่อนเนาะ อ๋อ2 เมตรนิดๆนะครับไอฮอตนะครับไอฮอตครับขอโชว์เทคนิคการปั้นเหยื่อสปิว หน้าดิน โอ้ไปใจข้าวเหนียวเลย ครับนี่ทีมงานจากเชียงใหม่ครับเดี๋ยวขออนุญาตดูไอฮอตปั้นก่อน ขนมปังเกี่ยวนี่จะเป็นขนมปังกะโหลกเนาะ แค่นี้เอง บีบตูด
ปลาหมึกสด
ครับคันสตีลโลตัสของไอเชียนนี่โฆษณาขึ้นเลย เวทตะได เวทคันก็ประมาณ 10-20 ลายผ้านะครับ ครับขอบคุณครับไอฮอต
ลายหน่อย
<laughs> บอกเปิดหน้าพอหน่อยกะ <laughs> นี่ครับไอฮอต
เดี๋ยวเจอกัน
ครับเดี๋ยวเจอกันตอนนี้ทีมงานติดช่องไหนยัง
ยังเลยครับผม
สมน้ำหน้า พี่น้องตกสปิวเหรอครับ ตกปลาเกตเอาจะไปสู้กับปลาบึกนะ ตกปลาเกตนะครับพี่น้องตกปลาเกต ตูนทีมงาน ซีออนนอนน้อยครับนี่ มากับพี่นุ เทคนิคนะครับวันนี้น้องตูนนะครับครูตูนดีกว่า นะครับตกลอย
นี่มาตามปลารวมครับ
ตามปลารวมนะปลาไซเราไม่เอานะ
ปลารวมอยู่
อ้าวตีเบ็ดครับตีเบ็ดครับ เรามาดูพี่นุครับพี่นุ
ครับ
เปลี่ยนอุปกรณ์แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ปลาเล็กเยอะจากลอย เดี๋ยวดูอุปกรณ์พี่นุนะครับ
ถ้าภาษาคนตกปลาเขาเรียกว่า กระจูชิงสั้น
กระจูนะครับ
ใช่ ชิงสั้น
เรามาดูกระจูพี่นุหรือกระจูเบ็ด
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะ กระจูอ๋อนี่คือสับนะครับของสวาย
เขาเรียกว่ากระจูชิงสั้น
ตะกั่ว กี่กรัมก็ไม่รู้เล็กนิดเดียวเอง
เล็กนิดเดียวใช่
มะเฟืองเล็กนะครับ
ใช่ครับ
ร้อยลูกปัด
ลูกหมุน
ลูกหมุนนะครับ
ใช่ลูกหมุนเบอร์6ธรรมดา
ครับก็เรามาได้ความรู้นะครับหลบปลาเล็กโดยพี่นุเขาจะใช้สับทางสวายนะ
ใช่
กระจู
กระจูชิงสั้น
ชิงสั้น
ใช่ครับ
ใครเป็นคนตั้ง <laughs> ไม่รู้
ท่านเซอร์ครับ
ฮันเซอร์นะ
เซอร์ไปเลย
เขาก็เรียกกันมาอย่างนี้พี่ก็เรียกตาม <laughs> อ่ะดู
ใช่ อันนี้ อันนี้ไม่รู้จริง
ชุดอุปกรณ์เป็นสาย PE
ๆแต่พี่สอง
ตัวเบ็ดเบอร์ใหญ่หน่อยแข็งหน่อย
ใช่ครับ
จะเป็นเบ็ดตูดแบนนะครับทรงจินุป่ะ
ใช่ครับ
ความยาวประมาณ3 นิ้วนะครับ
3 นิ้วใช่ครับ3 นิ้วแค่นั้นเอง
โอเคนี่
แต่บ่อนี้ปลาเล็กเยอะนะ
นี่คือวิธีหลบปลาเล็กของพี่นุนะครับ
ใช่ครับ
ขออนุญาตดูการปั้นนะครับ กระจู
ก็เกี่ยวตัวเกี่ยวให้น้อยๆหน่อยนึงเล็กนิดนึง
เทคนิคครับ จะเกี่ยว
นี่นะตัวเกี่ยวเล็กๆนิดเดียว
ตัวเกี่ยวเล็กนะครับ ทำไมใหญ่มันเป้าใหญ่
ถ้ามันเหยื่อมันใหญ่มากปลาไม่ทันปลาเล็ก อันนี้ถ้ามันลงมันก็ลงไวเลย นะครับ
ถ้าทำไมต้องเกี่ยวเล็กครับ
ก็ให้มันนอนพื้นได้ไวหน่อยถ้าเหยื่อใหญ่มันปลาเล็กมันดูดง่าย
อ๋อเหยื่อใหญ่มันดูดง่าย
ถ้าตัวเกี่ยวใหญ่ๆปลาใหญ่ปลาเล็กก็ดูดปลาใหญ่ก็ดูดง่ายกว่าเงี้ยครับโอกาสมันก็ได้ปลาเล็กสูง
อ๋อโอเคครับ เทคนิคการปั้น
ก็ปั้นเหยื่อไม่ต้องใหญ่มาก
อ๋อจะเน้นปั้นเหยื่อไม่ใหญ่มากนะครับ
ใช่ครับ
เน้นแน่นเหยื่อไม่ใหญ่มาก
แล้วเวลาตีก็รีบจับสาย
เวลาตีเขาบอกให้รีบจับสายนะครับ นะครับตัวเบ็ดของพี่นุนะครับ ดูอุปกรณ์ดีกว่า เรามาแอบดูอุปกรณ์กันนะครับ ก็ หน้าสวายก็จะมี กล่องอุปกรณ์เล็กๆครับลูกหมุน ตะกั่วเม็ด มะเฟืองเม็ดเล็กนะครับ ลูกปัด สายนะครับ สายเอ็นเนาะ15 ปอนด์สีมองเห็นได้ชัดนะครับ ดู ตัวเบ็ดนี้มัดรอเลยนะครับ เพื่อ ความรวดเร็วนะในการเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ ตะกั่วเม็ดไม่ใหญ่มากนะครับ ข้อนิ้วเดียวยังไม่ถึงดีนะครับ พอละเดี๋ยวของเขาหายอันนี้ครับนี่ก็เป็นชุดทุ่นนะครับทุ่นเล็ก อุปกรณ์ก็จะมีตะกร้อซิ่งแล้วก็ตะกั่วตะกร้อปลาทีมงานอะไรเอ่ย พี่นงไก่สดนะครับใช้อุปกรณ์อะไรครับวันนี้
วันนี้ก็เป็นตะกร้อเปล่าครับ
ตะกร้อเปล่านะครับ
ครับผมสายหน้ายาวนิดนึง
ใส่หน้ายาวยิบนิดนึงนะครับ
ครับผมของสายให้จมครับ
ครับโอเคนี่คือเทคนิคของทีม
ลงเกสดครับ
พี่นงไก่สดครับจะมีการเทคนิคถ่วงสายเนาะ
ได้ครับ
ใส่ตะกั่วเล็ก โอเคครับ เดี๋ยวตอนเย็นมาติดตามชมผลงานเนาะพี่หนงเนาะ นี่คือเทคนิคการถ่วงสายนะครับ ตัวเกี่ยวของพี่ปาดนะครับ
พื้นฐานก็ต้องตัวนี้
พื้นฐานแล้วไม่เอาแพรใบเตยอ่ะเพราะ
เออไอ้ตัวนี้เหนียวเหนียวดีแล้วใบเธอทุกวันเขาไม่มีขาย
อ๋อมันผลิตน้อยหายากแต่มันก็ใช้ได้เหมือนกัน
หายากใช่ จะได้แล้วก็มันนิยมทั้งบ่อเลยใช้
นี่เขาว่าอะไรโอโจ
โอโจก็มาวางไว้เฉยเดี๋ยวมันก็เกี่ยวได้มันจะนุ่มเอง
อ๋อ
จากกรอบมาเป็นนุ่มๆแล้วเกี่ยวได้เลย
อ๋อไม่ต้องพรมน้ำเอาวางไว้ที่ขนมปัง
ไม่ต้อง ผมน้ำใช้ไม่ได้เลยครับแฉะเลย
อ๋อแฉะเลย
ใช่
เอาวางไว้ที่ขนมปังเฉยๆอ๋อมันก็จะนิ่มเอง
วางไว้ ใช่มันจะ
นี่ครับ ตอนไม่กินเหล้านี่ก็จะดีแบบนี้นะครับ
ดีครับดี
ตอนกินเหล้าก็จะอะไรจะเมา
กินเหล้าก็ดีเหมือนกัน
อ๋อดีเหมือนกันนะครับ
ยิ่งดีมากด้วยแต่นั้น ติปเยอะแจก
<laughs> คือตอนกินเหล้านี่จะติดรางวัล <laughs> ยิ่งเมาจะยิ่งติดรางวัลเนาะ
สนุกครับมาตกปลาแข่งกันสนุก
สนุกเนาะครับ
แต่พี่มีแต่น้องมีแต่อะไรนะสนุกสนุกจริง
โอเคมีอะไรฝากถึงน้องๆอีกไหม
ก็คนที่ว่าก้ำกึ่งที่จะตกหรือไม่ตกอะแนะนำให้ตกเลยครับเนี่ยอุปกรณ์ไม่ต้องอะไรมากคันแบบหลงโป้งก็ตกได้ครับแข่งได้หมด
นะครับ
นี่แมทแสนนะก็เนี่ยคันแบบอย่างเงี้ยก็ตกได้หมดครับ
เฮ้ยเร็วๆน้ำลายว่ะ แล้วเหยื่ออะไรเหยื่อ
เหยื่อก็เหยื่อบอดอันที่จริงอ่ะต้องใช้เหยื่อบอดดีที่สุดเพราะว่า
อ๋อเหยื่อบ่อเขาเลี้ยง
เป็นเหยื่อที่เขาเลี้ยงแล้วเรา
เอาแล้วชีพที่หมักที่บ้านอ่ะ เอาไปทิ้งแม่งเลย
เอา ไม่ใช่เอามาเพื่อแบบแค่ให้ถ้า
อ๋อแก้เกมไว้แก้เกม
มันเป็นรสนิยมอ่ะ ถ้าปลาบ่อถ้ามีรสนิยมดีมันก็กินชิป
อ๋อ เอาง่ายๆคือสมัยเนี้ย
ใช่
ปลาเขาเยอะ
ใช่
เขาเลี้ยงเหยื่อบ่อ
ใช่
ในความคิดของพี่คิดว่าเหยื่อบ่อเนี่ยคือดีที่สุด
ใช่ ดีที่สุดแล้วครับ
โอเคครับ
ดีที่สุดแล้ว
นี่คือ
ไม่ต้องไป สรรหาเลยเอาเหยื่อบ่อครับแล้วสนับสนุนบ่อด้วยบ่อจะได้มีตังค์
อ๋อครับ
เอาตังมาแล้วซื้อคันค่าคันมาคันยังไงก็ตกได้หมดเลยครับ
ครับ
ชนะหมด
เอาฝีมือมา
ครับ
แล้วสมองอ่ะ
ไม่ต้องฝีมืออะไรหรอกไม่ต้อง
สมองเอามาทำไม
สมองก็อ่านเนี่ยไม่ต้องใช้สมองคือเทคนิคการปั้นเหยื่อการเกี่ยวเหยื่อการทุกสิ่งอย่างนี่ก็เรียกใช้สมอง
อ๋อ
ครับผม
นะครับโอเคขอบคุณครับ นี่ครับดูการเกี่ยวชิ้นนะครับจะชิ้นใหญ่หน่อยสปิวซิ่ง
เต็มสวนมีแล้ว
เราจะมาดูการตกสปิวซิ่ง
บางๆทุ่นติ้งตั้ง
ไปแล้วโอ้โห ฟึบเลย
มันมาตั้งเลยครับมันกิน
อ๋อมันฉวยก่อนเนาะ
ปกติเหยื่อมันค่อยลง
อันนี้ครับไอ้จำหลัดปกติเหยื่อมันค่อยลอยๆลงเนาะ
ลอยลงก็ตั้งขึ้น
ตั้งขึ้น ครับเทคนิคการตกสปิวซิ่งทีมงานเชียงใหม่นะครับ ก็เล้งสายน้ำฟิชชิ่งนะครับ
ปลดปลาเก่งมาก
ส่วนมากปลาตัวเล็ก
พี่ครับตกอุปกรณ์อะไรครับ
ทุ่นครับผม
ทุ่นลอยนะครับลาย ลึกกี่เมตร
ลายครับผม
ศอก อ๋อลายสองครับนี่ได้ช่างแล้วนี่ดู ไซส์ดีด้วยไซส์ดีด้วยปลาอะไรครับปลาเล้งเครื่องเทศ ลุงเยี่ยปลาอะไรลุงเยี่ยปลาอะไร สายยาวนะครับสายยาวนะครับ ปลาไซส์อะไรปลา เดี๋ยวดูปลาไปชั่งนะครับ สายเอกเลยเปล่า สายเอกเลยสู้สายเอกเลย
ลงขันก็สวย
ดูของป๋าดีกว่าครับ
จากอุทัยธานี ยากุซ่าบึงทับบุรี บอกครับชอนนครชัยหวานณวัฒนพลนะครับ พี่เอพระเครื่องฟ้าไทย ที่เอาตะกอขึ้นข้างก่อนเลยนะครับตัวนี้
ป๋านะครับ
ปลาเล้งเครื่องเทศ ดูครับนี่รอแล้วครับปล่อยให้ล็อกเลย3-1จังหวัดครับปลาเล้งหนึ่งหมายเลข1 ถึง 3ลูกครับ บึงพัทละ
ส่งบัตรแล้วป๋าส่งบัตรแล้ว ป๋ามีช่องแล้ว นี่ครับ เป็นตะกั่วนะครับ เป็นตะกั่วลีดสั้นแล้วตอนนี้เปลี่ยนเทคนิคครับ โอโจโอโจ YouTube ครับ ผมก็ถ่าย ตอนนี้ผู้นำ406เนาะ โอเคครับเปลี่ยนอุปกรณ์แล้วครับผู้นำ มาแล้วช็อปมาแล้ว3เท่าไหร่ มีช่องมีช่อง น้องเร็ว2 นาที เร็วเร็วเหลือนาทีเดียว ใกล้จะหมดเวลาครับ จะทันไหมจะทันไหม ไม่ทันครับโอ้โห หมดเวลาก่อน ปลารอช่างหลายตัวนะครับ ต่อแถวกันเยอะเลย
น่าจะมีโดน
ชอบอ่ะ
ข้ามไปแล้ว
35ค่ะ 35
ดู มารอ276ครับ อันนี้ที่หนึ่งไซส์อะไรสลอง
ไม่เขา ลองขัน
ปลารอช่าง
Love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being too much. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being so. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute.
ย้อนหลังให้10 ปีแล้วโดน
Love this moment.
ทีนี้ครับปล่อยให้ล็อกเลยนะครับปล่อยล็อกเลย ครับ3 3ไป
มีช่องนะครับ
คนใจร้ายมาอยู่อันดับที่
Stay a minute. Stay a minute. Stay a minute, another minute. Stay a minute, another minute. Stay a minute. Stay a minute.
Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space. Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep Blue. Hold my breath, looking up. Life moves in waves, it keeps changing. Catch a glimpse of what was you and me. It's gone again. Sinking in, back on the shore. One foot in front of the other. Close my eyes and feel you hold my hand just like you used to back then.
ฮะ
อย่าเพิ่งไปเชียร์ก่อน
เราทำแบบนักมวยจับมือทำอย่างนี้
ไม่เวทคนละเวท
129ค่ะ
ฮะ
That second, you're still mine. Diving in to all the game, a lovely start. Letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. I know I
ฝาอะไรเอ่ย
อาจารย์
แต่นี่ตัวสุดท้ายยัง
ขอโทษทีนะ
ครับ
นะ
But soon comes morning.
เอาดูสองคนนี้จะยังไงกันรุ่นใหญ่ครับ
ขอโทษนะขอโทษ
รุ่นใหญ่เขาเล่นกันแล้ว
ขอโทษไม่มีเช็คอยู่แล้ว
จะมีหนังชีวิตเกิดขึ้นไหม
ขอโทษ
ดู
ซีอะไรซีอะไร
But still I see you, sweet escape, a lovely start. But letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. I'm diving in. Falling stars, a lovely start. Swimming in this deep, deep blue.